ต้องอดทนเพราะว่ามันเจ็บมากเลย
เอาครูลุงก็สิมักครูเลยเด้
โอ้ย มันจะทอเลยนะ
ก่อนที่ท่านจะเข้าชมอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไปที่ทางโหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากอีสานส้มแข่ว
อิหยัง
ครูโรงเรียนงามบ่ก็
งามงาม
เป็นหยังคือว่างามหมู่บ้านคือว่าบ่งามอยู่
มัวมันขี้ได้
ครูเว้าจั่งใดคือได้ว่างาม
อืมกูบอกว่าเฮ้ยงามงามนะ
ที่ ครูบอกว่าให้ว่าครูงามบ่
ถึงตีพอแล้ว
ครู
บ่เจ็บบ่เจ็บจ่อย
ครูตีพร้อมติ
เออบ่เจ็บจ่อย
ตี
แค่แค่เอาไม่เสียกับเรื่องนี้มาตีอัดอัดยกมือขึ้น ตีเจ้าของเฉย
ตี
ไปถึงเจ้าของของเจ้าของไม่หล่มเลย
เดี๋ยวถามนี่
อหย่าง
เป็นตาได้เอาเอามาเฮ็ดแม่ป้าจักคนบ่ครู
บ่
เอาคือว่าจั่งซั้น
เอ้ามันจะถอ
<laughs> ติ บ่บ่มีจักคนเลยบ่
เออมันมีแต่เท้าเถา ตัวใส่ตัวใส่เล็กน้อยพอไหม
ฮะ เอาแล้วอั่น เอาหากใส่หัวกูซะเนาะ บ่บ่มีตัวพ่อได้มาเฮ็ดแม่ป้าเลยบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ พี่พี่เดี๋ยวมึงนี่นี่เดี๋ยวมึงนี่
มองไทย
นี่นี่ นี่
อื
ฮะ
มอ่ะ
บ่เป็นตาได้มาเฮ็ดแม่ป้าเลยบ่
บอ
เอาบ่อยากได้แม่ป้าเป็นครูบ่ เป็นหยัง
เฒ่าแล้ว
เอา เอาหาครูเห็นดิ ครูสิ
เห็นคู่กะ
ครูสิบ่ว่าอยู่
ใช่คู่บตีดอก
ติ
กูแต่กูแต่ว่าดึงหนวดดิ ถ้าถ้าไปไปส่งคู่ดึงหนวดกันทีดิเก็บ
ติ
เก็บบ่
ของครูกันครูดึงหนวดลุงดิ ลุงมักครูเลยดิ ครูดึง
ว่า ถ้าอัน ถ้าถ้าคู่ดึงหนวดนุ่งลุงก็ต้องอดทนเพราะว่ามันเจ็บมากเลย
เอาครูลุงก็สิมักครูเลยดิ
โอ้ย มันจะทอเลยนะ มันสีมากเผ็ดจังเลย โอ้โห
ครูเฒ่าแล้วบ่
เท่าแล้ว
เฒ่าซ้ำยุ่มบ่
เท้าเท้า
เฒ่าซ้ำยุ่มบ่
นมกับบักไง
อย่าบอกไปทัวครูสิด่าครูสิตีเด้
กูบ่ตีดอก
ตีจั่งใดก็ว่าครูตี เอาเต้นเต้นดูเต้นได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แง่มึงใส่ปากอ่ะลูก
นี่อ้าปากไปทางพี่พี่แม่กล้องอยู่ทางพี่ พี่แม่กล้องไหมนี่ไหม
นะ
นี่ไหม นี่เลี้ยวมั่งนี่ไหม นี่ไหมเออ
อ่ะ
ไม่เห็นเอาเต้นดูเต้นดู
โอ้ยลุงได้
เออเออ
เพชรขนาดนั้นเลยตี
มึงมึง
ป้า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 
ไปใส่ไปเล่นฟิตเนสบ่
เออ
หันคำ
บ้านเป็นกับบ้าน อยากไปเล่นนะ เร็วเร็ว
เดี๋ยวติดต่อคู่ให้ก่อน
เออนั่นล่ะ
คู่ใดคุยติดต่อคู่ใดให้
บ่บ่ต้องรอบ่ต้องรอครูบ่มีโทรศัพท์
ฮะ
คู่มีโพด
ครู ครูมีแต่โทรศัพท์เพียงหน่อย
โอเค
มีคือเก่าล่ะคู่รักคู่อยากคู่กิบอย่างมื้อนั้นเด้
เอา เอาคู่ผู้สาวบ่มีบ่
มีหมดแหละ
ที่
ตัวซื่อ
ว่าคือว่าบ่มีโอ้ย
อ่านมาตัว
ฮะ
ฟังฟังบทมีแต่คนหนุ่มๆ
ฟังกูมีแต่คนตดแตกใส่กู โอ้ย
ผู้ใดตดแตกใส่
ไม่แต่ว่าดักเรียนเอากูเนาะ
โอ้
ตดใส่มึง
คู่แหม่
กูก็ตดใส่แล้วกูกู
คู่คู่ผู้สาว
เออสบายสบายสบาย
เอา มึงคู่ผู้สาวบ่มีบ่
เอามีแล้วเนาะ
เอาผู้สิบ่มี
ก็บ่มีหลี เนาะ
เอา เฮ็ดเดสิได้ สิได้ คู่เป็นผู้เป็นผู้สาวเป็นคู่กัน
ศูนย์สองหนึ่งแปดศูนย์
เอาแล้ว บ่มี บ่มีคู่สาวเลยบ่
เอาแล้วก็จะว่า
ที่
ก็จะว่า
เออเออมึงมึง
จะว่าเท่าแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับผม
กับไข่ทีมงานกับอีสานสมเขียว
อย่าลืมกดแชร์กด subscribe นะพี่น้อง
กับให้อาจบอกฝืนคู่
อืมอาจบอกถึงคู่คลิปนี้ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย